สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ชาว Facebook ทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ฟิลิปลามยาฮูยาฮูฮ่าฮ่าฮ่าครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการหาแต้มได้ง่ายๆ ของทาง adpocket มีด้วยกัน 4 วิธีการเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไง <laughs> วิธีการที่ 1 นะครับ ก็เราต้องปลดล็อกหน้าจอสกรีนโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ก็คือเราล็อกหน้าจออยู่ แล้วก็ปลดล็อกปุ๊บ โฆษณามันก็จะเด้งขึ้นมาให้ โฆษณามันก็จะเด้งขึ้นมาให้เรานะครับ แล้วก็จะมีให้เรากดเข้าไปอ่านข่าวสารจากทางโฆษณาก็จะได้แต้มค่อนข้างจะบ่อยครับ แต่ไม่มากเท่าไหร่ครับ แต่ก็ได้บ่อยจริงๆครับ วิธีการที่2นะครับ ก็คือการติดตั้งและใช้งานแอปพลิเคชันของทางหน้านี้ครับ ที่ adpocket เขาจะหามาให้ครับ เราก็จะได้แต้มไป 15 point แล้วแต่เราจะได้ครับ ผมก็ทำไปเกือบจะหมดแล้วครับ ก็กดติดตั้งแล้วก็ดาวน์โหลดมาใช้งานแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ออกมาแล้วพอแต้มมันเด้งปุ๊บ เราก็ลบแอปตัวนี้ทิ้งก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะเปลืองพื้นที่ของเราครับ <laughs> ครับ ส่วนวิธีการที่ 3 นะครับ ก็คือ วิธีการทำกิจกรรมของทางเว็บเพจ adpocket นะครับ วิธีการนี้จะได้ค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นของเขาอ๋อ นี่อย่างตัวอย่าง ก็นี่เพิ่งจะเข้ามาใหม่นะครับ ก็คือลุ้นรับ 1,000 แต้มฟรีๆจำนวน 20 รางวัล กฎกติกาง่ายๆ กดไลค์ กดแชร์ นี่ครับก็เป็นคร่าวๆ เพื่อนๆก็ลองมาอ่านกันดูได้เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่รู้แล้วก็ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่ยังไม่รู้นะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปครับ ก็ถ้าดาวน์โหลดตอนนี้นะครับ ก็จะได้รับแต้มแบบฟรีๆเลยนะครับ 300ถึง500 แต้มกันเลยทีเดียวครับผม ก็ต้องรีบไปโหลดกันแล้วนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง เพื่อนๆรีบไปโหลดกันเลยนะครับ แล้วก็วิธีการที่ 4 นะครับ ก็คือวิธีการชวนเพื่อนมาใช้แอปตัวนี้ครับ ก็คือชวนทาง Facebook Line Twitter อีเมลอะไรต่างๆนะครับ ก็อย่างวิธีการนี้ก็ค่อนข้างจะได้มากพอสมควรนะครับ เชิญมาคนนึงแล้วก็ได้ประมาณ 100 แต้มประมาณนี้ครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับ ไปโปรโมทตามเว็บไซต์ต่างๆ ตามเว็บเพจต่างๆ อะไรอย่างนี้ครับ ตามพวก Facebook คนดัง พวกเน็ตไอดอลอะไรอย่างนี้ครับ ไปโปรโมทใต้คลิปเขาแล้วก็เชิญชวนเพื่อนๆโลกโซเชียลให้มาใช้แอปตัวนี้ครับ มันก็เป็นแอป ทำฟรีครับ ได้ฟรี ได้ 100% เลยครับ เอ้ย พันมากกว่า เอ้ย เป็นล้านแล้วครับผมว่า <laughs> เพราะผมก็ได้มาแล้ว บัญชีนี้เป็นบัญชีที่2ของผมนะครับ บัญชีแรก ผมแลกไปแล้วประมาณเกือบ1,000 บาทนะครับ ก็ แต่บัญชีนั้นมันเป็นชื่ออีเมลมั่วๆครับ ผมก็เลย ลบบัญชีนั้นทิ้งก็สมัครใหม่ครับ เพิ่งสมัครวันนี้เองครับ ผมก็เลยมาเชิญชวนเพื่อนๆให้มา ลองเล่น ก็ยามว่างๆครับ มันไม่มีอะไรเสียหายครับ แล้วก็กด ไปเล่นๆ ได้แต้มสะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาไปแลกของรางวัลได้เลยครับ ค่อนข้างจะมาก ก็สำหรับแต้มได้มาแล้วไปทำอะไรก็ผมก็เคยพูดไปถึงคลิปที่แล้วแล้วนะครับ แต่ผมก็จะพูดให้ฟังอีก ถ้าดาวน์โหลดตอนนี้นะครับ ตอนเฉพาะ ตอนนี้ณเวลานี้เป็นต้นไปนะครับ ถึงตอนไหนก็ไม่รู้ครับ ก็ จะได้ 300 ถึง 500 แต้ม แล้วก็ 160 แต้มจะแลกได้ 20 บาทนะครับ เฉพาะลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ ต้องรีบไปโหลดกันแล้วครับ 2,800 แต้มแลกได้ 200 บาทไทยนะครับ 3,600 แต้มแลกได้ 300 บาทครับ 5,500 แต้มแลกได้ 500 บาทครับ 10,000 แต้มแลกได้ 1,000 บาทนะครับ รีบไปดาวน์โหลดกันด่วนๆเลยครับ เพื่อนๆคนไหนที่ ยัง ไม่ได้ดาวน์โหลดรีบไปเลยนะครับ เฉพาะลิงก์ด้านล่างนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิทธิพิเศษสำหรับ ตอนนี้ครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ สนใจนะครับ ก็ ไปดาวน์โหลดกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบ คลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ ผมก็จะมาพูดถึงพวกคลิปประมาณหาตังออนไลน์อะไรประมาณนี้ครับ ได้น้อยแต่ว่าได้ เรื่อยๆครับ มันสามารถได้เยอะจริงแต่เราก็ต้องใช้เวลานะครับ นี่ก็เป็นแอปพวกนี้ประมาณนี้ครับ ก็มีหลายแอปนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อ คลิปหน้าผมจะได้มาทำให้ดูกันอีกครับสำหรับนี้ก็ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย อ้าวชิบหาย ที่รัก ไอ้เหี้ยเด้งอีกแล้ว เหี้ย
รักมันไม่ดี
<laughs>